แคลเซียมแอลทรีโอเนตดีไหม แคลเซียมแอลทรีโอเนตเป็นแคลเซียมชนิดที่ละลายได้ดี เนื่องจากถูกพัฒนาให้อยู่ในรูปที่ร่างกายสามารถดูดซึมแคลเซียมได้ดีกว่าแคลเซียมชนิดอื่นๆค่ะ ซึ่งร่างกายสามารถดูดซึมแคลเซียมแอลทรีโอเนตโดยการดูดซึมผ่านเซลล์ ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ทันที และไม่ก่อให้เกิดอาการท้องผูก ไม่ตกตะกอนหรือตกค้างในไตค่ะ แคลเซียมแอลทรีโอเนตยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูก ป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน ยับยั้งการสลายตัวของกระดูก ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกเสื่อม และกระดูกหักได้ค่ะ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในกระดูก กระดูกอ่อน ประโยชน์ของแคลเซียมแอลทรีโอเนตมีมากมายเลยค่ะ แต่ถ้าหากเรารับประทานในปริมาณที่มากเกินความจำเป็น ก็จะส่งผลข้างเคียงได้เช่นเดียวกันค่ะ